นี่แหละเขาเรียกว่าการคนว่างไง คนว่างงาน <laughs> Oh my goodness what นี่คืองานที่เราดองไว้ประมาณหลายเดือน ไม่ได้เดือนหรอก ได้เวลาเป็นโมเดลพาดูรูใหม่แล้วทุกคน เนี่ยกีได้เตรียมทำรองไว้ละ ทำรองไว้แล้ว เย่ เราจะเปลี่ยนโมเดลใหม่ของตัวเอง เวลาปิดมันไป ในไงโมเดลใหม่ของพาดูรู เราก็จะปรับโมเดลใหม่ของเรานะ Oh my god เน็ต Oh my goodness Oh my god นี่คืออากิแบบ ก็ต้องมาทำอะไรแบบนี้นะ ความว่างแล้วก็ความที่เราขี้เกียจทำคลิปด้วยนะ ไม่มีเวลา แล้วพร้อมกับเสียงจิมมี่ที่เราร้องลองแข่งขันกันนะทุกคน ใครที่ไม่เคยแบบดูเรา stream นานๆทีจะเจอ stream แล้วเนี่ย เราก็มาขอมา stream แบบ มาเปิดเผยงานหน่อยเถอะ ขี้เกียจแล้วช่วงนี้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เพราะว่าอีกไม่นานก็จะไม่มีเวลาทำคลิปแล้วก็ อ่ะ มา มาทำคลิปสักหน่อยแล้วกัน สักนิดนึงให้มีกระตุ้นความเรียกว่ารายได้กัน <laughs> จริงไหมทุกคนเราขี้เกียจเปิดเพลงแล้วเราเปิดเพลงไม่ได้นะทุกคน เราก็เลยมา อ่ะ เนี่ยแหละ ไอ้จะงอยเนี่ยแหละคือตัวเหนื่อยคือจะงอยกับตัวนิ้ว คืองานมันแบบ โอ้ แทนที่กูจะมาอ่านนิยายให้เด็กๆฟัง ตัวต้องมาทำงาน แล้วว่างไหม ว่าง ว่างโคตรๆว่างไอ้เหี้ย โอ้ my god จริงอากิคนคนลงคลิปแล้วนะ แต่ว่านั่นแหละความขี้เกียจ ความขี้เกียจไม่ได้รอยใครหรอกนะทุกคน จะเล่น อาร์ วี ก็ได้นะ แต่แต่แน่นอนว่าเราไม่เล่น จะเล่นเกมก็ได้ แต่เราขี้เกียจอะ เข้าใจไหม คือรู้ว่ามัน มันวาดไม่ค่อยแจ่มแจ้งสักเท่าไหร่ รู้สึกว่าโมเดลมันกากนิดนึง ว่าอากิใช้นิ้วในการวาดนะ ไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรที่ทรงวิสาอะไรนอกจากนิ้วมือตัวเองเนี่ยแหละ ถ้ามีคนงงว่า เอ๊ะ ไอช่องนี้มึง มึง stream ทำเพื่ออะไรวะ เอ้า กูจะ stream อะเป็นไร ก็ยังงงอยู่ว่าตัวเองมามากลับมา stream ได้ไงก็นั่นแหละ ขอดีใจว่าตัวเองสามารถ stream ได้ก็ดีถมแล้วเราทุกคน เออ เดี๋ยวจะบอกเรื่องสำคัญนะทุกคน อีกไม่นานอากิจะเริ่มเป็น VTuber อีกไม่นานนะคะ ก็อีกประมาณปีหน้าแหละ <laughs> นะไม่นานใช่ไหม ใช่ไม่นาน ปีนึงก็แบบ เออ เพราะงี้ไงทำไมอากิบอกว่า เออ อีกไม่นานก็จะไม่มีเวลานะ เพราะว่าอากิจะมีงานพิเศษ งานอะไรที่เก็บตังโมเดลไง เก็บคอมด้วยไง ใครที่อยากสนับสนุนอากิก็สนับสนุนได้นะจ๊ะ นะจ๊ะ ความจริงอากิก็สามารถแบบ เออ ทำได้นะแต่นั่นแหละ โอ้ my god ไม่มีใครมาเลยเหรอ เหงาเลยเนี่ย ฮะ พวกแกทิ้งฉันกันแล้วเลยสินะ แกเนี่ยใจร้ายกันเลยไปแล้วพวกนายเนี่ยนั่นแหละ การที่มาวาดพารุรุเตรียมตัวไว้ประมาณกี่เดือนนะ อันนี้เดือนที่สิงหา เดือนสิงหา สิงหา กันยา พฤศจิกา ตุลาพฤศจิกา แน่นอนทุกคนก็ต้องรู้ว่ามันมาอีกแล้ว แน่นอน อากิจะเข้าร่วม เราจะเป็นหัวหน้าหน่วยพารุรุด้วยกัน เพราะช่วงงานนี้ก็จะมาทำโมเดลพารุรุเพิ่มของสำหรับตัวเองกับแฟนตัวเองนะ อ่า ไม่เคยรู้หรอกว่าอากิมีแฟนแล้ว เออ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 แน่นอน ก็ต้องรู้แล้วแหละเราลงคลิปเรื่องแฟนมาเยอะแล้วนะ เนี่ยกูต้องปรับโมเดลใหม่ คืออยากให้มันลายเส้นมันเล็กลงแน่นอนว่าเราก็จะปรับลายเส้นลายเส้นเราให้มันแบบมีความ smooth มากขึ้นนะทุกคน มีความ smooth ด้วยนะก็ต้องเรียกว่ามีความ smooth เพราะว่านั่นแหละฮาชิเรโซนิโยคาเซโนโยนิสุกิมิฮาราโวพาโรรุพาโบรุคืออากิจะตั้งใจว่าจะเอาหมวกอ่ะมันเล็กลงหน่อย เพราะว่าถ้าเอาใหญ่กว่านี้มันมันใหญ่เกินไปอ่ะ ดูดิ มันใหญ่ครอบหัวตัวเองแล้วเนี่ย เราก็เลยจะปรับนิดนิดหน่อยหน่อยสำหรับใครที่ยังไม่เคยแบบ เออเห็น ชุดฮารุรุของอากิที่แบบเมื่อก่อนนะ มีอยู่นะ ตอนนั้นยังทรงผมเก่าอยู่ อากิเปลี่ยนทรงผมบ่อยมาก ไม่รู้เป็นเพราะอะไร แต่ว่าอะไรเนี่ย What? What? My goodness. แบบ What? แก Oh my God Oh my god กูเปลี่ยนช่องนี้ได้ไหมเปลี่ยนคลิปบอกคลิปได้ไหมว่ากูได้แบบ คา stream สดอ่ะเออ คา stream สดแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาเออกูนึกว่ามันหมดไปแล้วนะนี่ไงวัสดุตกกลางอะพี่น้อง ไอ้เหี้ย ทุกคนสมมติได้ไหมว่าเออทุกคนจำเบอร์นี้เอาไว้นะทุกคนแบบเออแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะ อากิเข้าใจนะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันมาเต็มมากเลยอะแต่ว่าแน่นอนว่าอากิ ไม่ได้เป็นคนมีแบบกลัวอะไรขนาดนี้ว่ากูยังไม่สั่งอะไรเลยอะมีแต่สั่งขนมนมเนยสั่ง Lazada Shopee ไม่มีใครสั่งสั่งเฟซบุ๊กหรอกได้เว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเราเคยสั่งนี่หว่า <laughs> เนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเราเรามามาพิเภทอะไรกับ YouTube เพราะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมากลาง stream อย่างเงี้ย ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาคลิปนี้มาลงแล้วว่า แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรกลาง stream อะ <laughs> โคตรขำ คืออากิจะไม่พูดอะไรเยอะแยะนะเพราะว่าแน่นอนว่าเธอเป็นผู้หญิงนะอากิก็เลยแบบ จะไม่กล้าพูดอะไรเยอะแยะเพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงใช่ไหมรู้ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันมีทั้งผู้ชายผู้หญิงแต่ส่วนมากอากิจะเจอผู้ชายมากกว่า แต่ถ้าเจอผู้หญิงอะมันจะค่อนข้างจะเก่งหน่อยอากิค่อนข้างเก่งกับ ของผู้หญิงนะ แน่นอนว่าอากิจะ ไม่ไม่ไม่พูดอะไรเยอะแยะคือแบบบอกว่าเราอะ stream อยู่คือช่วย มึงตัดสายก่อนก็ได้นะ คืออากิเป็นคนที่ไม่ค่อย จะทำอะไรกับผู้หญิงสักเท่าไหร่คืออากิสามารถด่าผู้ชายได้สบายๆนะแต่ว่าอากิจะไม่ทำแบบนั้นเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าผู้หญิงก็ เขาอาจจะไม่เขาอาจจะมีปัญหาอะไรทางการเงินก็ได้เขาก็เลยอยากบอก คือพัสดุตกค้างนี่อากิไม่เคยโดนพัสดุตกค้างนะ อากิก็ไม่เข้าใจว่าเขาได้เบอร์อากิมาได้ไงนะคือไม่เคยเคยทำแบบนั้นนะ อันนี้อากิก็เลยมาแบบเออเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนนะทุกคนว่า แก๊งคอลเซ็นเตอร์มาได้ทุกเมื่อมาทุกเมื่อตอนกู stream มึงมาได้ทุกเมื่อตอนกูเล่นเกมมันคือสิ่งที่ขัด เจตนารมณ์เหมือนตอนแม่โทรมาหาว่าเฮ้ยอยู่ไหนอ่ะอย่างนี้เลย <laughs> ดูดิโบโบใหญ่มากเลยทุกคนกูจะไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวขอปรับโมเดล โบแป๊บ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว คือยากว่ะ Oh my goodness Oh my god เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาโบโบเราหาย
จักร้อนจักหนาวเลยเนาะ
ใช่ครับ
เบิดจอดแล้วลม อิหยังก็ดี
ใช่ครับ อ่ะ Oh my god ลืมไปว่าเรายังไม่ใช่อ่ะ อ่ะเราจะขยับให้มันเล็กลงนะทุกคน เล็กลงขนาดเนี้ยเออขนาดพอประมาณ นี่แหละเขาเรียกว่าเล็กสมจริงอ่ะเรามา เราเลงสีกันต่อมันก็ใหญ่กว่าปกติเดี๋ยวอากิปรับแบบ คือมันจะมองไม่ค่อยดำสักเท่าไหร่เพราะมันเล็กใช่ไหมเดี๋ยวอากิค่อยมาปรับโมเดลให้มันใหญ่กว่านี้หน่อย <laughs> คลิปนี้ได้แล้วได้คอนเทนต์แล้วได้คอนเทนต์แล้วทุกคน <laughs> คือ อากิไม่ได้มาทำ YouTube นานมาจนรู้สึกว่าช่องเริ่มร้างแล้ว ก็เลยมาแบบเอออีกไม่นานเราก็ จะไม่มีเวลาทำ YouTube แล้วอ่ะ กูขอ stream สักหน่อยเถอะ แต่มันได้คอนเทนต์ใหม่คือ แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมา Oh my goodness แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาทุกคนแบบเอ๊ะอะไรอ่ะ โทรมาได้ไงเออเดี๋ยวเดี๋ยว คืออากิแบบเออมันนานๆทีอะที่จะเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะแต่ว่า อากิเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์เอ๊ะอากิมีตอนที่อากิหัวร้อนเพราะว่าดักแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยนะบอกว่าอีผีกูเล่นเกมอยู่กวนนักขาอะไรวะตอนนั้นกำลังลงดันแบบ เอาเป็นเอาตายเลยอะ คือดันป้อมกันแบบโอ้ใกล้จบแล้วเราก็เกือบชนะแล้วแบบโอ้โหแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาโอ้ ไปเลยแล้วทำไมเราไม่ไม่ตัดสายออกหรือเปล่า ทำไมพี่ทำไมไม่ตัดสายออกล่ะแต่ว่ากูจะตัดสายทำเพื่อ มันมันมาหาที่แล้วเราขอด่ามันสักหน่อยเออกูรำคาญมันชิบหาย มันมาไหมมา แล้วเราก็ อะไรอย่างเงี้ย อืม อากิแนะนำว่าใครที่โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาทุกคนก็ปล่อยมันไปนะปล่อยมันไปอย่างที่เป็นอ่ะเหมือน เอลซ่าไงที่มันบอกว่าปล่อยมันไปอย่างที่เป็นที่ร้องอ่ะ <laughs> นั่นแหละเราก็ปล่อยคอลเซ็นเตอร์ไป ทีนี้ก็คงไม่มีปัญหาแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่อากิจะแนะนำก็คือ มึงอย่าไปสนมัน มันก็แค่ คนที่อยากหาเงินในบัญชีของเราเฉยๆอ่ะมันต้องการที่อยากได้บัญชีเงินของเราต่างหาก มันไม่ยอมหากินอะไรนอกจากหลอกหลอกหลอกคน หลอกผู้คนไปวันๆอ่ะ อากิอากิไม่ ไม่รู้อนาคตจะเป็นดราม่าหรือเปล่าว่าเจอแก๊งเตอร์แล้วดอกด่ามันอย่างเงี้ย คืออากิอากิมันพูดจริงๆนะว่าการเป็นคอลเซ็นเตอร์มันไม่ดีหรอก สำหรับคนที่ดูนี้หรือว่าดู stream นี้อยู่นะทุกคน บอกไว้เลยว่าอากิจะ ไม่ไม่ ไม่ชอบอะคือเอาง่ายๆคืออากิไม่ชอบการที่เขาแบบ หาเงินจากวงเงินคนอื่นอะเออแน่นอนว่า อากิค่อนข้างไม่ชอบเลย เราเรามีมือมีเท้าใช่ไหมทำไมเราไม่หาเงินเนาะ แล้วทำไมเราต้องมาเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพื่อแบบ เออ รู้อยู่ว่าไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มัน in trend เนาะ เราอยากเด่นอยากดังเราอยากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าการที่ เราได้เงินจากความถูกคนอื่นมันไม่มีความสุขนะ แบบเอ้ยเราได้เงินอย่างงี้อย่างงี้เราก็แบบ อากิคิดว่ามันไร้สาระมากการที่ เรามาเป็นเราเกิดมาเป็นคนอะเราเกิดมาเป็นคนไทยเกิดมาเป็นคนมีมือมีเท้าเราควรที่จะหาเงินด้วยตัวเองไหม คืออากิรู้ว่าอากิคงไม่สามารถพูดแบบนั้นได้เต็มร้อยนะเพราะว่าอากิก็ทำงานถูกๆไถๆแต่ว่าอากิคิดว่าเราก็ทำอ่ะเราก็มีภาคภูมิใจว่าเออเราได้เงินด้วยฝีมือตัวเองในการที่เราไม่หลอกใครอ่ะ มันดีไหมอ่ะ นี่แหละ เนี่ยอีกคลิปนี้อากิจะเข้าเทเลยว่าเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์คา stream มันก็ด่า แน่นอนว่าคลิปคลิปนี้อากิน่าจะทำเป็น YouTube ทำเป็นคอนเทนต์ต่อไปเลยว่า กูเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์คา stream แล้วทีด็อก กูได้คอนเทนต์ใหม่แล้ว <laughs> คือแน่นอนว่าไม่รู้ว่าเขาได้มาเบอร์อากิได้ไงนะ คือพูดหลายครั้งมาก แต่ว่าทำไมไก่ไม่ยุ่งกับกูวะเนี่ยนั่นแหละ เนี่ยอากิคือมันอาจผิดหลักแรงโน้มถ่วงของอากิซะหน่อยก็คือ หัวกูนี่ทำไงให้มันแบบ ได้ไงวะ คือเราต้องมีมุมของมันนะ คือแน่นอนว่าเราก็ต้อง เก็บตรงนี้หน่อย เนี่ย เก็บระหว่างตรงเนี้ย เนี่ย เก็บ เก็บ เก็บตรงเนี้ย แต่ว่าอากิรู้ว่ามัน มันต้องมีนี้ คือตรงหน้าม้าเรา คืออากิคิดว่าการที่มาวาดแบบนี้คือมันง่ายนะ แต่ว่ามันก็มีส่วนยากก็คือสำหรับคนที่สเปคโทรศัพท์ไม่ค่อยดี แล้วก็ พี่ทำไมไม่เอาเมาส์ปากกาหรือเอาอย่างเงี้ย คือสำหรับคนอื่นนะเขาว่ามันง่ายนะ แต่ว่าสำหรับอากินะ คือไม่เคยใช้ เคยใช้เมาส์ปากกาครั้งหนึ่งอะ แล้วรู้สึกว่ามัน มันไม่ถูกใจอะ อากิก็เลยแบบ เออ มาใช้นิ้วดีกว่า รู้สึกว่าเราชินกับมันแล้วอะ แต่อนาคตอากิอาจจะต้องใช้เมาส์ปากกาจริงๆ เพราะว่าการใช้นิ้วมันก็ลำบากเหมือนกัน นี่ นี่ นี่เรามาบ่น บ่นเรื่องงานใช่ไหม <laughs> คืออากิ แน่นอนว่าอากิจะแบบ อนาคตอากิไม่แน่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์อีกนานไหม หรือว่าก็หลายๆคนที่เป็นยูทูบเบอร์หรือ animator หลายๆคนน่ะ บางคนเขาก็ท้อนะ อากิก็เคยท้อเหมือนกัน คือช่วงหนึ่งหมดไฟมากเลย คือรู้สึกว่า เรา เรามาทำ YouTube ทำไมเอง คืออากิเคยทะเลาะกับคุณแม่เรื่อง เรื่อง YouTube เหมือนกัน คืออันนี้คืออากิไม่เคยบอกใครเลยนะว่าอากิเคยทะเลาะจากแม่กับแม่ นอกจากเหล่าบรรดาเพื่อนๆ animator กับยูทูบเบอร์หลายๆคนนะ คือใครที่อยากเจออากิก็เจอเข้าใน Discord ของอากิได้นะ คืออันนี้ อันนี้คือขายตรงแล้วนะ ใครอยากมาพูดคุยอยากอะไรก็ คุณเข้าดิสมาตอนช่วง อ่า ห้าทุ่มประมาณ อ่ะ เอาประมาณเลยนะ สามทุ่มหรือสองทุ่มหรือประมาณหนึ่งทุ่มอากิจะอยู่แถวๆนั้นแหละ แต่อากิจะเห็นว่าไอ้ใครมาใหม่อ่ะ อากิจะมาทัก หรือว่าใครที่อยากจะมาพูดคุยก็มาได้นะ ไม่แน่อากิอาจจะมาเป็น อ่ะ คนมาพูดคุย ใครไม่เคยรู้จักอากิก็มาพูดคุยกันได้นะ อากิส่วนมากก็จะมาคุยกับ animator ยูทูบเบอร์ VTuber ก็ยังมีอ่ะ คือมีสนิทกับ VTuber บางคนด้วย คือค่อนข้างสนิทสนิทเป็นอีกแบบหนึ่งอะคือพี่แกก็ใจดีอะแต่ VTuber คนนั้นก็ค่อนข้างจะ แน่นอนว่าเขาเป็นสายเกมเมอร์ก็ เราก็ไปปรึกษากับพี่แกตลอดนะว่าเรา เออเราตั้งชื่อว่าพี่เอพี่เอแล้วกันตั้งชื่อว่าพี่เอแล้วกันพี่เอเขาอะใจดีมากคือบางทีเขาเราก็ชอบแกล้งเขาโดยการที่แบบพี่เขาตั้งเลยสิอย่างนี้อย่างงู้น แล้วก็บางคนเขาก็ตั้งใจที่จะเป็น VTuber เหมือนกันนะ คือมีคนผู้หญิงอะคนหนึ่งก็ชื่อว่าตั้งชื่อว่า พี่มิเออพี่เขาชื่อว่ามิ เราตั้งชื่อว่าพี่มิแล้วกัน ก็มิแล้วกันนะเออพี่เขาก็เป็นคนที่ใจดี คือเขาอาจจะโดนแกล้งตลอดว่าเอ้ยพี่อยากกินเบลไงอย่างงี้งูนแต่เขาเราก็บอกว่าพี่แกเขาก็น่ารักนะเอาจริงๆอากิว่าเขาน่ารักเลยอะ คือเราอาจจะแกล้งพี่แกบ้างเราก็เคยแกล้งพี่แกหนักอยู่เหมือนกันแต่เราก็รู้สึกผิดไง เราเคยแบบเออไปแกล้งแกหนักมากจนเออเราก็อืม ตั้งแต่พี่แกแบบเออบอกว่าเออเราไม่ควรทำนะอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็พยายามปรับตัวนะ อันนี้เรื่องพีคมากอากิเคยแบบแอบชอบยูทูบเบอร์คนหนึ่งเว้ยสมัยก่อนนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าไปบอกแฟนเรานะแบบเราเคยแอบชอบ VTuber animator คนหนึ่งเว้ยดังอยู่อะดังโคตรๆอะเออแบบ อยู่ในกลุ่ม เอ ซี ยู อะเออบอกแค่นั้นอะอยู่ในกลุ่มนั้นแหละแต่ว่าอากิจะไม่บอกว่าใครนะ เขาอะมีแฟนแล้วแต่อากิตอนนั้นอะอากิไม่รู้เลยนะว่าเขาแฟนเขาอยู่ตรงนั้นเว้ยแล้วอะอากิโดนโดนยำอะเอาง่ายคือโดนแกล้งอะเยอะเลยอะแบบฮะอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยคืองงไงแต่อากิแม่งเขินอะช่วงนั้นอะเขินหนักเลยอะแต่อากิเข้าใจว่าตัวเองอะเอออาจจะไปทำเรื่องราวของเขาไปเกินไปแล้วก็ เราก็ขอบคุณเขาจริงๆคือทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้นอะ หัวหัวหัวโกงมากเลย โอ้ my god คือเอาง่ายๆนะทุกคน การที่มาเป็น animator มันไม่ได้สนุกเลยนะ เฮ้ยพี่มันง่ายอะงูนี่มันไม่ง่ายเลยผี คือ เอาง่ายๆนะทุกคน คือมันไม่ง่ายก็คือเราอะมาเป็นทำแอนิเมชันอะ หนึ่งนะ เฟรมแบบ frame by frame อะคือแบบเอาภาพมาติดติดติดกันอะนั่นแหละคือเหนื่อยสุดละ เพราะว่าเราฟาดวาดทีละรูปทีละรูปทีละรูปอะมันเหนื่อยนะทุกคน คืออากิเคยแบบเออมาวาดแบบอะไรล่ะ frame by frame ครั้งหนึ่งอะแล้วลองแบบ ทำโมเดลหลายๆอย่างเอาอะคือขยับหูขยับตา ถ้าใครเคยฟังดูเรื่องเพลงอ่า ช่วงนี้อะเออ อันนี้คือทำเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ทำแอนิเมชันเลยนะ คือช่วงนี้อะคืออากิมาลองทำเพราะว่า ก็ช่วงนั้นมันเป็นช่วงของ animator พอดีไงอากิก็เลยมาลองทำดู แล้วอากิก็ติดงอมแงมไปหลายช่องเหมือนกัน อย่างเช่นช่องเจสซี่บอย ช่อง อ่า ช่องเจซีบอยช่อง ช่องพี่เชนอะ After Work อะเออช่องนั้นอะคือเป็นแรงบันดาลใจมาทำคลิปแบบนี้เลยนะ เฮ้ยแล้วพี่แล้วเรียวพีทอะคืออากิค่อนข้างดูทีหลังดู ดูเรียวพีททีหลัง ไอช่อง ช่องพี่เชนอีกนะคืออากิ คือติดใจช่องพี่เชนเพราะว่าเขาเล่าเรื่องสนุกมากแล้วก็ อากิชอบที่ความเป็นตัวของตัวเองของเขานะ คือเขาก็ เขาไม่เลยเปิดเผยกลัวอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าอากิก็รู้สึกว่าอืมพี่แกก็ ดีนะอากิเคยไปพูดคุยกับเขาครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเลยนะ อากิเคยคุยกับเขาครั้งหนึ่งตอน ตอนอยู่ดิส ดิสโกเป็ดเออตอนนั้นเก่ามากอากิเคยแบบ อะไรล่ะ เคยไปแบบเออบอกพี่แกว่าหนูเคยกินแมงสาบนะไอหลักความจริงคืออากิเคยกินแมงสาบมาก่อนเว้ยเคยจริงๆนะ คือเคยกินแมงสาบมาก่อนแล้ว แน่นอนว่าบุคลิกอันนั้นอะคือ อากิแบบเออเราก็แบบพี่แกก็เลยบอกว่าแกมันปีศาจ คือแบบทำแบบเนี้ยแกมันปีศาจ คือ มันคือหลักความฮาของพี่แกคือแม้แต่คีย์บอร์ดของพี่แกมันดังจริงนะคือเคยไปฟังแล้วแหละคีย์บอร์ดพี่แกดังจริงแต่ว่าก็สนุกอ่ะเออพี่แกก็สนุก เฮฮานะแต่บางทีเราก็อย่าไปกวนเขามากนะ อ่ะอันนี้ขำมากคือเคยเจอกับพี่ อ่าเจอกับน้องหยวนอ่าใครที่รู้จักแอนิเมชันน้องหยวนนะใครที่แบบ ไปใน ไปในนะคือน้องหยวนคือน่ารักนะเอาง่ายๆแต่ว่าเขาเราก็ไม่ได้ค่อยคุยอะไรกันขนาดนั้นก็ เราสนิทกับอีกคนนึงก็คือคู่จิ้นน้องหยวนก็คือ น้องนัทคือเราห่างกันแค่ไม่กี่เดือนนะเออทุกคนแค่ข้ามปีกันเองอะคือเราอยู่เกิดสี่เจ็ดอะ เกิดไอ เกิดคศ นู่นนี่นี่แค่ห่างแบบเราธันวาเขา มกราเออมกราคือห่างกันข้ามปีแค่นั้นเองอะ นิดเดียวอะเออ เราก็แบบ เราก็เลยแบบสวัสดีน้องแบบน้องอุ้ยลูกอย่างเงี้ยเราก็ไปแกล้งบูลลี่แกล้งเขาอย่างเงี้ยนะ คือเดี๋ยวเราว่าอันนี้คือน้องเขาถ้าดูคลิปนี้เราขอโทษ <laughs> เราขอโทษแล้วเราเป็นคนแบบนี้จริงๆเราเป็นคนที่ป่วนจริงๆนะ การมาเป็น animator กับเริ่มริเริ่มมันไงก็เหนื่อยนะ มาถึงพัน sub ได้ไงก็กูยังงงกับตัวเองว่ากูพัน sub ได้ไงวะ แต่แน่นอนว่างานพวกนี้มันก็เหนื่อย ค่อนข้างเหนื่อยแหละ ระหว่างทางบ้านกับทางอะไรตั้งแต่อ่ะ อากิจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังตั้งแต่ย่าอากิเสียคือเขาเสียสามเดือนที่แล้วนะทุกคนมาสามเดือนที่แล้ว อากิอ่ะ ตอนนั้นก็ยังอยู่ร้านลาของเกียร์ของเราอยู่อะ ก็เล่าเรื่องอะ ทำไมเราชุดเรามันสายมันก็เขียนจริงๆนะเนี่ย คือมันก็เขียนตั้งหลายอย่างเลย อะ ขอปรับก่อน เอาหมวกเนาะ คือใส่มาเขียนจริงๆอะแต่ว่าก็นะมันมันแต่ละคนก็แตกต่างกันอะ อากิก็อนาคตอากิก็ต้องมีงานใน งานของ ทางบ้านอีกก็จะไม่ค่อยมี เวลาแหละอากิก็เลยมา stream แล้วก็ <sighs> งานมันเยอะมากเอาง่ายๆคือมาก คือพรุ่งนี้อากิก็จะจัดการเตรียมงานทั้งหมดแล้ว ใครที่รอไอ้ไอ้คลิปมาวาดกันเถอะเนี่ยก็จะค่อนข้างน้อยลงแต่จะทำไหมทำเพราะว่ามันง่ายไงลงคลิปแป๊บเดียวเสร็จ แต่อากิจะทำบ่อยไหมก็ดูอีกทีแต่ว่าอากิน่าจะทำค่อนข้างนานๆทีจะทำทีเพราะว่าหนึ่งก็กำลังพยายามปรับโมเดลตัวเองอยู่แล้วก็พยายามที่ ปรับลายเส้นตัวเองให้มันติดกันอะดูสิ ดูสิลายเส้นให้พยายามติดกันเรื่อยๆนะ สมัยก่อนนะอาติอากิง่ายๆนะคือโมเดลของอากิค่อนข้างจะไม่ติดเห็นไหม แป๊บเดียวกูก็ไม่ติดแล้วเนี่ย แล้วก็งานมันค่อนข้างเยอะ เยอะพอสมควรเลย อันนี้คือกูเยอะมากๆอะเรื่องมากอะกูอะ แล้วก็อากิเป็นคนที่ค่อนข้างหัวรุนแรงนะเอาง่ายคืออากิเป็นคนหัวรุนแรงแต่ว่าเป็นคนที่ คือถ้าเราไม่ผิดอะเรา อากิจะเถียงชนฝาเลยอะ อ่ะเราเราเราจะเอาถุงถุงถุงลูกวายนะ อากิเป็นสาววายใครๆก็รู้นะว่าถ้าใครที่แบบ เจออากิอยู่ในช่องนู่นนู่นนู่น ช่อง นี่นู้นในนี้นะใครที่เจอในช่องต่างๆหรือว่าเคยเห็นอากิเคยไปพากย์ช่องไหนก็นั่นแหละ นั่นแกอากิเอง อากิเมื่อก่อนเคยเป็นนักพากย์นะทุกคน แล้วค่อยมากลับมาเป็นอ่า animator มาเป็น animator ชั่วคราว แต่เราก็มาติดเพราะว่าช่วงนั้น ช่วงฮาโลวีนก็ทำอยู่เกือบเยอะเลยแหละแต่ว่าเราปิดโปรเจกต์ไปเพราะว่าไม่มีงาน มันมันปิดโปรเจกต์ไว้เพราะว่ารู้สึกมันท้อแท้ไง ใครไม่เคยท้อแท้บ้างวะ นั่นแหละ เราก็ท้อแท้ในการทำงานเราก็เลย งดไปนะทุกคน นี่แหละทำง่ายสุดแล้วไปแปด มีบวกไหมนี่ไงบวกง่ายๆ <laughs> คือบวกเลขกระจิ้วหนึ่งอ่ะเออนี่แหละบวกบวก ไม่ไม่ไม่เราเราจะไม่ทำแบบนั้นทุกคน ดูสิ ตัวอะไรเนี่ย ไม่ไม่ไม่เราจะไม่ทำแบบนี้นะ เนี่ยเราก็ต้องทำให้มันเล็กเหมือนกันเว้ย เล็กป้อมป้อมมุยมุยน่ารักอย่างงี้ นี่ไงหนึ่ง เห็นไหมหนึ่งน่ารักมากเลยอ่ะ อ่าแล้วก็ทำแบบนี้นะทุกคน ไม่พี่มันก็ง่ายนี่ มันก็ง่ายสิ เราก็ทำง่ายสิ <laughs> อ่า เราตั้งบวกนะ เราก็ทำแบบนี้ไง ง่ายดี แล้วก็จิมมี่มันลองแล้ว นี่ง่ายเสร็จแล้ว เนี่ยโมเดล เราง่ายๆ กิจะใส่หมวกไหม ใช่ แต่ว่ามันจะทำให้มันเล็กลง เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าอากิเบื่อละ เป็นคนที่ใส่เบื่อง่ายอ่ะ เออ กูนี่กูเบื่อตลอดเลยนะเนี่ย เนี่ยใครที่เห็นงานอากิแบบ อันนี้คืองานที่อากิไปทำให้น้องนะ คือทำได้อะ แต่ว่า กูต้องมีเวลา เนี่ยแหละกูต้องมีเวลา คืออันนี้คือทำตั้งนานละ กูต้องเปลี่ยนโมเดลใหม่เพราะว่า เราเปลี่ยนมัดใหม่เราก็ต้องเปลี่ยนของใหม่ๆหมดเลยอะ แค่นี้แล้วก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าคลิปนี้เราแค่มาแบบ เออทำให้ทุกคนแก้เหงาของตัวเองเฉยอะ จะได้มีคลิปลงไง งั้นก็ขอลาตัวไปก่อน สยนาระจ้า